ท่านพระเถรานุเถระ เจ้าคณะภาค รองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัดในเขตปกครอง คณะสงฆ์หนตะวันออก ทุกๆองค์ทุกๆรูป ในสถานที่นี้ก็มี ท่านเจ้าคุณพรหมสิทธิ์ เจ้าคณะภาค 11 วัดสะเกศ ท่านเจ้าคุณพรหมวชระเมธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 วัดอรุณราชวราราม ท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิโรดม เจ้าคณะภาค 10 วัดโมลีโลกยาราม และพร้อมกับเจ้าคณะภาค 8 ภาค 12 รองเจ้าคณะภาคทุกรูป เจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้มีความเคารพหนักแน่นในพระศาสนา ที่มาร่วม ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวกหายุสมธรรม เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2568 พร้อมด้วยถวายพระพรชัย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ในสถานที่นี้ก็มี ท่านร้อยตำรวจโทดร.มนัส มโนนุช ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาหลายจังหวัดด้วยกัน อยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก ที่มาร่วมประกอบพิธีในสถานที่นี้ ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของเขตมาร่วมในสถานที่นี้ด้วย วันที่ 12 สิงหาคมนั้น ของทุกๆปีนั้น ชาวไทยเราถือว่าเป็นแม่วันแม่แห่งชาติ คำว่าแม่นั้น ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ ทั้งแก่ผู้ที่เรียก และผู้ที่ได้รับการเรียก ทำให้จิตใจ ของผู้ที่เรียกและผู้ที่ถูกเรียกนั้น หัวใจพองโต เบ่งบานแสดงความ ชื่นชมยินดีในคำพูดนั้น ไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ ว่ามีความหมายอย่างไร เมื่อเราพูดไปแล้วเนี่ยมันกินใจ ทั้งผู้เรียกและผู้ที่ถูกเรียก วันแม่แห่งชาตินั้นประเทศอื่นๆไม่มี มีเฉพาะประเทศไทยเราเท่านั้น ที่ มีวันแม่แห่งชาติ เพราะฉะนั้นในวันนี้นั้น เรามีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล อย่างมหาศาล ได้สองทางด้วยกัน คือทางหนึ่งนั้น เราได้มีโอกาสได้น้อมรำลึกนึกถึงคุณแม่ผู้บังเกิดเกล้าของเรา ที่ให้ ชีวิตแก่เราจนกระทั่งเจริญเติบโต เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อยู่ในปัจจุบันนี้
ผมถึงว่าเป็น28 ปี
กับทั้งได้มีโอกาส น้อมรำลึกนึกถึง และน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาเนี่ย ได้ทั้งสองทาง คือมีโอกาสที่น้อมระลึกถึงพระคุณของแม่ของเราด้วย เรานึกถึงพระคุณ แม่ของแผ่นดินของเราด้วย เรามีประเทศไทยประเทศเดียวที่มีวันแม่ ประเทศอื่นไม่มี มีประเทศไทยเราประเทศเดียว เพราะฉะนั้นแม่นั้นจึงมีความสำคัญต่อคนไทยของเรามาก พระพุทธเจ้าของเราเอง พระองค์ก็ได้ทรง ตรัสสรรเสริญพระคุณของพ่อของแม่ว่า ธรรมาติมาตาปิตโร อาหุนายาจะปุตตานังปชายะอนุกัมปกา ปุพพาจริยาติวุจเต อาหุนายาจะปุตตานังปชายะอนุกัมปกา ที่แปลว่า มารดาบิดาซึ่งเป็นผู้อนุเคราะห์เลี้ยงดูถนอมกล่อมเกลี้ยงบุตรธิดาจนกระทั่งเติบใหญ่นั้น ท่านเรียกว่าเป็นพระพรหม เรียกว่าเป็นบุรพาจารย์ และเรียกว่าเป็นอาหุนยบุคคล คือเป็นพระอรหันต์ของลูก เป็นพระพรหมของลูก เป็นบุรพาจารย์ของลูก ไม่มีใครที่จะเป็นอาจารย์ ยิ่งไปกว่าพ่อแม่ของเราเพราะเป็นอาจารย์คนแรกในโลกของเรา เรารู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวได้ก็เพราะอาศัยแม่ของเรานะเป็นผู้ที่ พร่ำสอนเรามาให้เรารู้จักสิ่งต่างๆได้ เพราะฉะนั้น จึงพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นบุรพาจารย์ เป็นอาจารย์ก่อนใครๆทั้งหมดในโลกนี้ ดังคำประพันธ์ที่ ท่านผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ ได้ประพันธ์บทประพันธ์ไว้หน้าที่เรารู้โดยทั่วไปว่า พระคุณแม่ยิ่งฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่ยิ่งฟ้ามหาสุธาทาน ใครจะปานแม่เรานั้นไม่มี
เหรอ
แสดงว่าแม่เราเท่านั้นที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะฉะนั้นในวันที่ 9 สิงหาคือวันนี้เราได้มีโอกาส มาฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวกหายุสมธรรม หรือเป็นการ
มุทิตาท่าน
ทำ พิธีนพเคราะห์ถวายดวงพระชะตาชีวิตแด่พระองค์ท่าน ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ท่าน
สองแก้ว
ซึ่งจะบรรจบครบรอบในวันที่ 12 สิงหาคมนั้น
เออ
อาตมาภาพจึงขอขอบคุณและขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของท่านทุกๆท่าน ไว้ณโอกาสนี้ หวังว่าทุกๆท่านนั้น ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ อย่าลืมนะวันที่ 12 นี้เป็นวันแม่ มีโอกาสได้ไปกราบไหว้ท่านสักครั้งหนึ่ง ในชีวิตของเรา ได้ไปเรียกท่านว่าแม่สักหน่อยหนึ่ง มันจะชุ่มชื่นใจให้กับคุณแม่ของเราอย่างยิ่งใหญ่ไพศาล งานเจริญพระพุทธมนต์นวกหายุสมธรรมที่จัดขึ้น ที่ทางคณะสงฆ์หนตะวันออกซึ่งประกอบด้วย ทั้งหมด24 จังหวัดด้วยกัน คือในภาค 8 นั้น 6 จังหวัด คือจังหวัด เลย จังหวัดอุดรจังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดสกลนคร ในภาค 9 4 จังหวัด คือจังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดกาฬสินธุ์ ในภาค 10 6 จังหวัดเหมือนกัน คือนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร และศรีสะเกษ ในภาค 11 4 จังหวัดด้วยกัน คือจังหวัดสุรินทร์ จังหวัด บุรีรัมย์ จังหวัด นครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ ในภาค 12 อีก 4 จังหวัดด้วยกัน คือจังหวัดสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครนายก และจังหวัดฉะเชิงเทรา รวมทั้งหมด 24 จังหวัดด้วยกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมในการ เจริญพระพุทธมนต์นวกหายุสมธรรมเนี่ย เจ้าคณะจังหวัดต่างๆนั้นได้นำเอา น้ำมนต์จาก จังหวัดต่างๆนั้นทั้ง 24 จังหวัด เฉพาะวัดที่มีความสำคัญ ต่อจังหวัดเหล่านั้น 24 แห่งด้วยกัน นำเอาน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอามารวมในสถานที่นี้ มารวมอยู่ข้างล่างด้วยและอยู่ข้างบนนี้ด้วย ทั้งหมดเลย 24 จังหวัด จังหวัดละแห่งละแห่งทั้งหมดเลย 24 จังหวัดด้วยกัน จะเอามารวมกันไว้ในสถานที่นี้ เมื่อเสร็จจากพิธีต่างๆแล้ว ญาติโยมที่ต้องการอยากได้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดต่างๆ และเรามีโอกาสได้มาเจริญพระพุทธมนต์ถึงเป็นวันแม่ ถือว่าเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในวันนี้ น้ำมนต์นั้นจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น หากว่าทุกๆท่านต้องการอยากได้น้ำมนต์ไม่ต้องแย่งกัน ค่อยๆช่วยๆแบ่งๆกันคนละนิดคนละหน่อยนะ เอาไป ประพรมน้ำตัวเอง หรือเอาไป ร่วม กับน้ำที่บ้านเราแล้วก็ใช้ลูบหน้าลูบตามจะได้เป็นสิริมงคลด้วย งานการเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์หรือว่านวกหายุสมธรรมนี้ สำเร็จลุล่วงได้ด้วยอำนาจความ สมัครสมานสามัคคีของคณะสงฆ์ในหนตะวันออกที่ได้ช่วยอนุเคราะห์อนุกูล ทำให้กิจการงานต่างๆนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดี คือบายศรีเฉลิมพระเกียรติองค์ใหญ่คือองค์หน้าเนี่ยนะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์เจ้าคณะภาค 11 วัดสะเกษ บายศรีเฉลิมพระเกียรติวงขวามือด้านโน้น นะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าคุณราชวชิระภาวนาโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 วัดวีระโชติธรรมารามฉะเชิงเทรา บายศรีเฉลิมพระเกียรติองค์ซ้ายคือองค์ซ้ายมือของพระประธาน ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระมหาธนศักดิ์ธรรมโชโต ปริยัติธรรม 9 ประโยคเจ้าคณะอำเภอศรีมหาโพธิ์วัดใหม่กรงทองจังหวัดปราจีนบุรี และบายสีแบบโบราณภาคอีสานคืออยู่ด้านหน้าเนี่ยอยู่ด้านข้างๆประตูเนี่ย แบบของอีสานเขา ได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูพิพัฒน์สังฆคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครวัดสะพานศรีสกลนคร ส่วนเครื่องบวงสรวงข้างหน้าเนี่ยเครื่องบวงสรวงพระหลวงพ่อ พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรด้วย ได้รับความอนุเคราะห์จาก ดร.ชวีวรรณคำพา นายกสมาคมส่งเสริม การเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามของ คณะสงฆ์ หนตะวันออกทั้ง 24 จังหวัด ก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของท่านพระเถรานุเถระ ไว้ณโอกาสนี้ และ ก็อยากจะฝากไว้อีกนิดหนึ่งว่า ถ้าหากว่าเป็นไปได้จริงๆเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดในหนตะวันออกของเรา ตอนนี้แม้ ภัยสงครามต่างๆจะสงบลงไปบ้างแล้วก็ตามแต่ยังไม่ถึงกับเรียบร้อยทีเดียวถ้าเป็นไปได้จริงๆก็จังหวัดต่างๆที่จะช่วยอนุเคราะห์อนุกูลสนับสนุนส่งเสริม สิ่งต่างๆที่จะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก แก่ศูนย์พักพิง ของทางราชการ และ ตำรวจ ทหารตระเวนชายแดนที่ได้รับต้องต่อสู้เพื่อความสุขความเจริญแก่เราได้ เรา ทำพิธี เฉลิมพระเกียรติในโอกาสนี้เรายิ้มแย้มแจ่มใสได้เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่ปกป้องคุ้มครอง ให้กับเรา ปกป้องคุ้มครอง ทรัพย์สมบัติของเรา ปกป้องคุ้มครองญาติของเรา ปกป้องคุ้มครองชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราจึง รู้สึกว่าเรายิ้มแย้มแจ่มใสได้ที่จริงแล้วเราได้อาศัยเขาเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกัน บริจาคสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มันเหลือ จาก ความจำเป็นของเรานะเอาไปเหยียดให้เขา ให้เขาได้รับความสุขกับเราบ้างให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเข้มแข็งและเราก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมถ้าเราทำได้อย่างนี้ ก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเราอย่างยิ่ง ก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของ ทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพขอ เชิญชวนพระสงฆ์เถรานุเถระที่มาร่วมในการเจริญพระพุทธมนต์นวัคหายุสมธรรม ญาติโยมทายกอุบาสกอุบาสิกา ผู้ให้การสนับสนุนส่งเสริม ทุกท่านทุกๆคน ขอทุกๆท่านทุกๆคน จงได้ตั้งจิตอธิษฐานใจ ทำจิตให้เป็นสมาธิ เพื่อน้อมถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขอทั้งสามพระองค์ จงทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ จงทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ทองฉัตรแก้วมงคลชัย ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยของเราสืบไปชั่วกาลนาน สำหรับญาติโยมทายกอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระประธานในโบสถ์ และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทองคำสุโขทัยไตรมิตร ขอจงรวมเป็นพลวะปัจจัยช่วยดลบันดาลประทานพรให้ เจริญพรทุกท่านทุกๆคน ขอทุกๆท่านทุกๆคนจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยไร้อุปัตวันตรายต่างๆเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณคุณสารสมบัติ มีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่านทุกๆคนเมื่อปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ
ใช้เวลาในการ เจริญจิตภาวนาสัก3 นาที